เลย
สวัสดีครับคุณศรียา วันนี้เนี่ยกินแรงไหม
ยอผักกาด การของมันหมด
มาละสิบบาท
ดูหมดนี่
ใส่หมดแล้วกะ
อืม จอหมดเนาะ
เออจอมันกับคนกินหลาย
ใครอะ
จอผักกาดใส่กับอย่างนี้
กระดูกหมู
กระดูกหมูไหน
ตู้เนี่ยไม่ออกเลย
มันต้มกระดูกหมูกันกะ
ก็ล่างแช่ผักกาดลงกัน
อืม
ให้ผักกาดลงกัน
เดี๋ยวไปแกงอยู่นอกกันเนาะ
จอผักกาดนี่มันเคยแย่มันก็ไปไทยเลยก็
เคยไทยเตี้ย ไทยที่บ้านเนี่ย เด็ดแล้วเนาะ
อืม
จอเป็นก้อมได้ก็ จอเป็นตึงอันได้ก็
ไม่อยู่ กินยาก
เหมาะแล้วเนาะ
อ่อนผักกาด
ได้ปะล่ะ
อ่าแช่ก่อน แช่น้ำก่อน
เดี๋ยวเราไอ้นี่เนาะ เดี๋ยวไปต้มกระดูกหมู
ใส่แมงกี้นี่
ก็กระดูกหมูเป็นก้อมน้อย
อืม
นี่แม่นที่เขาซื้อมา
อืมเนี่ย สามสิบบาท ดู
เตรียมน้ำเสร็จแล้วค่ะ
โอ้
โอ้
อืม เดี๋ยวก็ล้าง นี่ก็ ล้างก่อน
ซอยสามจัดให้เด้อ
นั่นก็เกี่ยวหอมใส่ก่อนเนาะ
อืม
ขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะคะ
โอ้ทานใส่เด้อ ต้มหนอกมันก็
ต้มหนอกมันเด้อ
เจียวกากหมูใส่ไงก็
อืม
สามจันนะ
อืม เรียบร้อย
น้ำใส่
เอาไปต้มได้ไหมก็
อืม
ไป
เดือดปูม
เป็นจะได้บ้างครับ
บดนั้นนี่เตื้อ
ไหน
น้ำมันบดเดือด
โอ้โหดู ทานมาแห้ง
ใส่ทานหน่อย
ไปทานหมอ
หน่อย กันเนาะใส่ทานหน่อย
ได้กินกี่โมงนี่
ครับ ไปทานน้อยหรอก
อืม ทานมาใส่แฮม
เออทานบดี ทานเป็นก้อนมาเลย
นะได้ทานเรียบร้อย ไฟใบแห้งมันหู้ไว้
ทานนี่มันจะไปแห้ง
เอาเราเนี่ยอย่างมันนี่
ทานต้มเหล้า แห้งกำเดียวนะ
เออ
เดี๋ยวดับ
หมดเร็วเลย
แย่งกินกัน แบ่งมาถามหากี่ รถจอดนอกไว้พุ่นแล้ววะ แม่ไปไหนไงอยู่วะ ถามบุเล็ก
ตัวหากัน
อืม ก็ดี
อ่ะเดี๋ยวรอไฟแห้งเนาะ ต้มไปเลยๆให้มันเปื่อย จอผักกาดสูตรคุณศรียา
ใส่ซีอิ๊วขาวให้หน่อย
อ๋อใส่ซีอิ๊วขาว ไอ้ร้อยๆนี่อย่างนะ
มะขาม
อ๋อ
ไม่ได้ขั้น
ให้
ได้เป็นพักเลย
ประจำจ้ะ
ว้าวเขาเลิศหม้อแกงนี่
ถาม
มาตามมันอ่ะ
มาจามมาจาม
มาถามนุ้ยจ้ะ
ขามส้ม
มาครับ มาขามชม
ถามส้มอันนุ้ยจ้ะ
อืม น้อยอ่ะ เดี๋ยวใส่ผักกาด
ตาตีตุ้ยตาโต
เจียวอย่างนั้นหมดแล้วในบ้าน
นี่
โอ้นี่พักเอาพักออกมาแล้วนี่
อืม
นี่ นี่
นี่ของโบ ตาเอ ตาเอ อะ ตาเอ
เอ๋จะเอ๋
อุ้มห้างแต่เออโอ้จุกตาตัวก็มือแก้มเป็นยังไงฮะ ฮะ
แกไปขี้มินก่ะ
เออแก้มเป็นยังไงลุย กี่โมงแล้วนี่
เดี๋ยวล้อหมูให้มันสุกหน่อยไหมร้อนเปื่อยเลย
อืมอืม
จะกำเนาะ
อืม
พร้อมหรือยัง
ผักกาดเนาะ
อืม
น้ำหนักมันเก่า ร้อนบ่
เดี๋ยวใส่เลย ไปถึงเข้าแล้ว
เอาเข้ามาป้อนมาเหรอ เนี่ยยังบกินข้าวต้อนเนี่ยยังไปยากเลย
กาใส่ อืม
เจ้าหั่นกล่องในห้องดีหยอดหนักๆเนาะ
อืม
หั่นหั่นอย่างสิ ก็ถามหมออยู่อีนี่ทำไม มันกำลังเป็นยอดเนี่ยเขาพังเด็ดมันนี่
เนาะ
อืม
ต้มสักคำหนึ่งมันแร่ๆเลย
เหลืองกะอยู่แล่
<laughs> เหลืองนะ <laughs> มันเหลือง โดยังไม่ลำเหลืองเสีย
มันไอ้หมวยเลย
แหน่สามจัน
ปุ่นว่ะเอาเจียวว่ะ
อ๋อเจียวกะ
เออเจียวเอาหนังใส่เอานี่ว่ะ
อ๋อ
กากหมูว่ะ
อืม
อืมเดี๋ยวก็ โรยหน้าเลย
เปลี่ยนมาอยู่ข้างในแล้วนะครับ อ่านบะแหง
เริ่มเหลืองละ โอ้เปื่อยแล้วแล้วนะ
เนาะ
เปื่อยแล้วนะ
อืมก็ยังบะเหลืองเลยเลย
อืม กินหมด
กินได้ไหมกินไหม
นี่แหละกากหมูเจ๊
อืม อ๋อ
หอมเจียวเนี่ย
อืม
จะจ้างนะ
อืมเป็น
น้ำปลาหน่อย
อืมเสียง ปุ๊บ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  เป็นน้ำปลาเลย
อืม
ซีอิ๊วขาวนี่ใส่ไปแล้วกะ
อืม เต็มมากเลย กินใส่ขนมก้อนจับดีว่ะ
อืม
กินไม่ได้
เอาใส่อย่างกินไม่ได้กับไม่ได้ใส่
รอเขาไม่ให้มากิน ดู บัง
เรียบร้อย โอ้สีสันสดใส เดือดบุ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 ด
ปิดฝาไว้มันจะเปื่อยขนาดนี้เนาะ
อืม
โรยแล้วก็
เลยเลย เดี๋ยวไปกินข้าวเลยนะอยากเลย เรียบร้อย
ที่ตัวหน่อย
อืม สวยงาม ไปไปกินข้าว ได้เวลากินข้าวแล้วครับ